ชาวลาวบางคนอยู่แล้ว
ก็สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเบิดซุหม้องซุบ่อน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวี Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คนลบว่าเพิ่นน่ะเป็น
มื้อนี้บาวีก็ มาหา
แพงกัน
สาวแม่ฮ้างลูกหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอง อ่าหลังจากคนเฮานี่
สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไป ถามเพิ่นเนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่น
มากันอยู่
ว่าแนวใดเราก็ยังบ่รู้เนาะ อายุนี่ก็เราก็ยังบ่รู้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเช็คได้เข้าไปถามเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ
เนาะ
โอเค
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ทีมงานมื้อนี้เนาะก็ได้ มาหาทางสาวแม่ห้าง อ่ะพี่น้องผู้หนึงเนาะ
โดย
โดย
เป็นครั้งแรกที่มาเข้ามาว่าซั่นซะ
แม่น
เทื่อทำบิดเลยยังบ่มีไผถ่ายเนาะ
โดย
เจ้า
ยังบ่มีไผเคยถ่ายอ่ะก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อ
อ่าสบายด
สบายด
ี
โดยีอ่า อ่าแต่พี่น้อง เราก็ยังบ่จักชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแนะนำอัน
เจ้า
โตอยู่
ชื่อจั่งใดน้อ
ชื่อหยังชื่อหยัง
ชื่อกองคำ
ชื่อกองคำพี่น้องเอ้ยสาวกองคำเนาะ
เออกองคำเนาะ อายุจักปีแล้ว
อายุสามสิบเก้าปี
สามสิบ
อืม
เก้า
เก้าปี
อายุสามสิบเก้า
ปี
เนาะพี่น้อง
ปีเจ้าเจ้า
เก้าปี คือว่ามีลูกคนหนึ่งบ่
มีลูกผู้หนึ่ง
อ๋อ
อื ม
มีลูกคนหนึ่ง ก็ เลิกลากับอันผัวนี่โดนเติบแล้วบ่
ได้หกปีแล้ว
หกปี
อ๋อ
อื
หกปีเนาะ
ม
ถือว่าโดนพอสมควร
โดย
บ่กล้าบ่กล้าแบบมีคนใหม่อีกนะเพราะว่า ตอนแรกๆแบบ เราเรามีลูกน้อยเนาะก็ย้านแบบว่าเพิ่นบ่รักลูกแบบนี้นะ
อ๋
อื
อืม
อ
ม
ก็เลยแบบอยู่มาจนห้าหกปีแบบยังยัง
อ๋อจนลูกใหญ่
โดยโดยโดย
ลูกใหญ่แล้ว
อ๋อได้จักปีแล้วลูกตอน
ตอนนี้ได้หกปีปลายแล้ว
หกปีปลาย
อื
อื
ม
ม
โอ้แบบปะกันนี่ตั้งแต่ ลูกเจ้าน้อยๆพู้นบ่
แม่นลูกลูกได้ประมาณสิบเดือน
อืม อ๋อ
โอ้
เนาะ
แม่ว่าเหตุผลที่ว่าเราปะกันนี่มันเป็นญ้อนหยัง
ก็เพิ่นก็แบบ ตอนแรกก็เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ใหม่ก็ซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นใหม่
อื
บัดนี้เพิ่นมีโทรศัพท์ใหม่เพิ่นก็เอาโทรศัพท์ใหม่ไปดินสาว
ม
โอ
อ๋
<laughs> ไปคุย
้
อ
สาวเออ
โดยโดยโดย
ก็เลยแบบมีปัญหากันนะแบบ
อ๋อ
อื
พอพอมีปัญหากันเพิ่นก็แบบ
ม
เพิ่นบ่แคร์เราเพิ่นบ่สนใจอะนะแบบ
อื
โดยโดย
ม
แม้แต่ลูกเพิ่นก็ยังแบบ
แบบเซยซ่าซะเลยบ่
อืมแบบเฉยชาแบบ
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้สนใจแบบเพิ่นก็ให้เอาไปเลยลูกก็เอามาเลี้ยงเอง
อื
อ๋อ
ม
ลูกนี่เพิ่นให้เราเป็นคนดูแลเลย
แม่น
โดยโดยโดย
อ๋อเพิ่นบ่ได้เคยส่งเงินส่งคำให้ลูกเลยบ่เดี๋ยวนี้
ตอนแรกๆก็ส่งอยู่แต่ว่าลูกยังบ่ทันได้หย่านมซ้ำเพิ่นก็หย่าส่งก่อน
อ๋อ
อ๋อ
โดยๆหากแต่ว่าปัจจุบันนี้น่ะบ่ได้ติดต่อกันแล้ว
บ่ได้ติดต่อแล้ว
อื
เลิกติดต่อ
อืม
ม
ไปก็หลายปีแล้ว
โดยโดยโดย
อืม โดยๆเพิ่นเป็นคนทางใดเพิ่น
เพิ่นเป็นคนคนไทยนั่นแหละคนสกลนครแต่เพิ่นอายุน้อยกว่า
อ๋อถือว่า
อ๋อ
คนไทย
ได้ คนเก่าหั้นถือว่าเป็นผัวคนไทยเนาะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นอายุน้อยกว่า
อ๋อ อ่า
โดยโดยโดย
อืม
แสดงว่าหนุ่มไทยหลอกสาวลาวเด้นี่เนาะตั๋วสาวลาวเด้นี่น่ะ
<laughs> อายุอายุเขาก็หลายกว่าเพิ่นนะตอน
อ๋
อ๋อ
นั้น
อ
โดยโดยแบบว่าเราได้อัน
โดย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 
กับเด็กน้อยแบบว่า
แม่น
บางเทื่อบางทีอะความคิดเพิ่นอาจสิยังน้อยอยู่
แม่น
โดย
อ่าความคิดยังบ่นั้น
โดย
อืม
อ่าถ้าว่ามีอันแบบว่าเปิดใจนี่ถ้าว่ามีอันหนุ่มไทยสิเข้ามาจีบอีกบัดนี้แล้วสิกล้าอยู่บ่
อืม
กล้าอยู่แต่ว่าแต่ว่าบ่เอาคนอายุน้อยกว่านะแต่ว่า
อื
อ๋อ
ม
อืม
แม่นเนาะ
มักคนที่ว่ามีอายุหลายกว่า
แม่น
มีอายุหลายกว่าเนาะ
โอ้
ผู้ใหญ่กว่า
ถ้าว่าแบบว่าอายุอ่าของเจ้าสิจำกัดได้นี่ประมาณหกสิบนี่ได้อยู่บ่
ประมาณ
ประมาณห้าสิบห้าลงมา
อื
อ๋อห้าสิบห้าลงมา
ม ห้าสิบห้าลงมาหา
เพราะว่าหกสิบนี่ต้องลมกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
สี่สิบซี้ซะเนาะ
แม่นต้องคุยกันเบิ่งก่อนคัน
อืม
อื
ว่าแต่ว่าคันใจดีรักลูกรับลูกเราได้แบบนี้
ม
อ่
นะแบบลูก
อ๋อ
า
กับลูกชายอยากดื้อแหน่จักหน่อยเนาะ
โดยโดยโดย
โดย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 
อืม
เพราะว่าการที่จะร่วมกันนี่มันก็
แม่นคุยกันต้องคุยกัน
ต้อง ต้องคุยกันก่อนเนาะคุยหนึ่งมาคือคุยกันก่อนสองมาก็ต้องรักครอบครัวเราแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นต้องรับครอบครัวเราได้แล้วเราก็มีลูกก็ลูกอยากดื้อแหน่นะลูก
โดย
โดย
ผู้ชายเนาะแต่ก็คุยคุยกันไปก่อนก็ได้
โดยว่าระหว่างเรื่องความรักนี่มันต้องให้เข้าใจกันทั้งสองก้ำสองฝ่ายเนาะอ่า
แม่น แม่น
แม่น
บ่แม่นว่าสิรักแต่แม่แล้วก็
แม่น
บ่รักลูกนำก็โอ้อยากอยากไปกันบ่อยากรอดเดะเนาะ
แม่น
แม่นเนาะ
แม่นแม่น
อ่ารักพ่อรักแม่นำเนาะ
แม่นแม่นต้องเบิ่งพ่อเบิ่งแม่นำ
รักครอบครัว โดยอ๋อแต่ว่าในในเมื่อก่อนนี่ก็ถือว่าได้ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นบ่
ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแม่น
ลงเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพู้นบ่ อ๋อ
อ่าก็ขึ้นมาแต่ว่า
หา หาขึ้นมา
แม่นคิดฮอดลูกเด้
อ๋อ
แบบว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวไปเที่ยวมาเด้เนาะ
แม่น
ลูกก็ยังน้อยอยู่
เที่ยวมาหาลูกแหน่เยี่ยมลูก
อืม เพิ่นก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ลูกอะ
มื้อเข้ามื้อบ่เข้า
อ๋อ
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเบิ่ง
แบบว่าอั่นคือว่าเดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้มีผู้บ่าวมาลมเลยบ่
บ่มี
บ่มีเลย
อืม
ยังบ่มี
อืมคนลาวเรานี่ก็บ่มี
ยังบ่มี
อ๋อ
อืม
ถ้าว่าคือว่าเราตั้งไว้นี่ถือว่าถ้าว่าสิมีคนเข้ามาลมนี่ก็บ่ได้ติว่าทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
แม่น
อืมลมได้เบิด
ทางใดก็ได้ แม่น
โดยโดย
ว่าแต่ถูกใจกันนะนะคุยกันเข้าใจกัน
เอ อ ในยะที่ว่าการที่ว่าสิลมกันนี่สมมุติว่าอ่าทางผู้บ่าวเพิ่นว่าลมแล้วเพิ่นอยากไล่เป็นคู่เป็นครองโลดนี่เจ้าสิให้เวลาโดนบ่เวลาประมาณจักเดือนอ่าแบบว่าเพิ่นพร้อมสิมาแต่งมาแปลง
ก็คุยเบิ่งก่อนเนาะสักสักห้าหกเดือน
อื
อ๋อห้าหกเดือนนี่ถ้าว่าเราคุยเข้าใจกันนี่เออ
ม
แม่น
พร้อมเนาะ
แม่น
อ๋อโดยโดย
โดย
เพราะว่าเราก็อายุก็หลายแล้วเนาะ
อ่า
แม่นอายุก็หลายแล้ว
ก็สิว่าสิสองสามปีคือบางคนบัดมันบัดบ่คือหั้นนะ
มันโดนโพดเนาะ
แม่นเนาะ
เออแม่น
แม่นอยู่มันโดน
โดนโพดหั้นน่ะ
มันก็คือ
โพดจริงๆเราก็อายุหลายแล้วนะ
อ่า
โดยโดยโดยแบบว่าสปอกสเปกนี่บ่ได้ตั้งไว้บ่
แม่นๆ
ก็ต้องการแบบคนแบบสเปกแบบ บ่หล่อปานใดก็ได้แต่ว่า
อืม
ขอแต่แบบเข้าใจเราเท่านั้นคุยกันรู้เรื่อง
โดยโดยโดย
อืมแบบว่าเข้าใจคุยกันแบบเออแบบว่าบ่ค่อยห้ามค่อยหึงปานใดว่าซั่นซะเนาะ
โดย
แม่นต้องเข้าใจ
ให้เข้าสังคมนำหมู่ได้
แม่น
โดย
อืมบางคนแบบว่าอ่าลูกเมียไปดิ้นไปหัวนำหมู่นำคู่ก็อยากร้ายอยากหยังได้ลางคนน่ะ
อา
แม่นอยู่
น่าสิมีอีกมุมมองหนึ่ง
แม่นแม่น
แม่นอยู่
<laughs> มันบ่เข้าใจกันน่ะมันสิยากอยู่นำกันบ่มีความสุข
อา
อืม
บางเทื่อไปช่วยเวียกช่วยงานเรือนบุญเรือนดองเนาะมาดึกมาดื่นหน่อยหนึ่งก็สิผิดสิเถียงกันแล้วก็โอ้ยก็บ่อยากแม่นเด้อแบบนั้นเนาะ
อืม
โดยโดย
โดย
เอ่อว่าเพิ่นเคยเป็นอันสะใภ้ไทยมาก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นเคยเป็นสะใภ้ไทย
อา
แต่ว่าหนุ่มไทยมาเห็นก็อย่าไปตั๋วเพิ่นคือเก่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยอะฮะ
แต่ว่าให้ฮักให้แพงกันมีแต่ว่าคือเว้าแหล้วบัดนี้คำว่าไล่คู่ได้คิงก็อยากไล่ผู้มีอายุแหน่จักหน่อย
โดย
ให้มันดื่นเฮาว่าซั่นซะ
โดย
อืม
ตอนนั้นผู้เก่าหั้นห่างกันจักปี
ห่างกันแปดปี
โอ
อ๋อ
้ โดยโดยโดย
แปดปี
ถือว่าห่างกันหลายเติบเนาะ
เนาะ
ห่างกัน
ห่าง
แปดปี
หลายเติบ
กันหลายเติบเพิ่นก็ยังน้อยคล้ายๆว่าตอนแรกเพิ่นก็ยังบ่เคยมีเมีย
อืม อืม
ก็เป็นเมียคนแรกของเพิ่นบัดนี้ก็เพิ่นก็คล้ายๆอายุเพิ่นหลายขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็เพิ่นก็อยากเที่ยวอยากหยังเนาะ
อ๋
แบบว่าคนแบบ
อ๋อ
อ
อายุยังน้อยแบบถึงวัยเพิ่นเที่ยวเพิ่นก็เที่ยวเนาะเพิ่นก็
อืม
อ๋อ
ก็ไปแบบนั้นนะ
แบบว่ายังมักเล่นมักหยังอยู่นะว่าซั่นซะ
แม่น แม่น
โดยโดย
เออความรับผิดชอบยังบ่หลาย
แม่น
โดยนี่ก็เว้าบ่ได้เดะลางเทื่อถ่ายออกไปนี่มีพ่อแม่พี่น้องเห็นบัดถูกผู้ผู้ผู้เพิ่นอายุหลายความรับผิดชอบหลายบัดลางเทื่อมันผิดเวลากันอายุประมาณหกสิบนี่หกสิบปลายแบบเว้าบ่ได้หั้นหก
อืม แม่น
ก็คุยกันเบิ่งก่อนก็ได้เนาะบางที่บางที่อาจจะแบบถูกใจกันก็มีได้เนาะ
สิบปลายนี่ โดย
โดย
อายุมันก็บ่เกี่ยวเด้เนาะบางทีก็
แม่นแม่นแม่นอายุบ่เกี่ยว
โดย หกสิบปลายนี่ถ้าว่าคนที่อยู่ไทยแบบว่างานการเพิ่นมั่นคงแบบว่าลางเทื่อคนลาวเราเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นก็เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เดะเนาะ
แม่น
เห็นบ่เพิ่นมาเที่ยวมา
แม่น
เออ
หยังเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นก็ยัง
บางคนก็คือ เอฟ ซี เรามาเที่ยวบางคนเนาะบ่เวียงเนาะเออมา
แม่น
อายุหลายแต่ว่ายังแบบบ่ได้เฒ่าแม่นบ่
เพิ่นเว้าว่าอายุ
แม่นเพิ่นบ่ค่อยแบบทุกเวียกทุกงานปานใดหั้นนะ
แม่น เออเพิ่นบ่ทุกเวียกคือบ้านคือเมืองเราเด้
แม่น แม่นแม่น
โดยโดย
เพิ่นมาเพิ่นก็เว้าว่าเอออายุห้าสิบห้ามันมา
แทบสิบ่เชื่อแม่นบ่
แม่นเรามาเราก็บ่อยากเชื่อ
<laughs> เทียบกับคนบ้านเราก็อายุน้อยๆก็น่าไปแล้วเนาะ
เออ แต่ว่าเราเบิ่งเพิ่นนี่อาจจะสิอยู่ประมาณสี่สิบปลายว่ะแต่เพิ่นว่าเพิ่นอายุห้าสิบปลายเนาะ
ตาก็ไปแล้ว อืม
โดย
อ่า
แบบว่าคือว่าอั่นปัจจุบันนี้น่ะยังอยู่นำพ่อนำแม่บ่
ตอนนี้ก็ยังอยู่นำพ่อนำแม่แต่ก็เริ่มแบบว่าสิหาสร้างของตัวเองแล้วนะแบบ
อ๋อเริ่มสิสร้าง
เราก็
อ๋อ
ครอบครัวแล้ว
มีลูกแล้วแล้วก็น้องพ่อแม่ก็มีน้องสาวอยู่นำเพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นคือกัน
อ๋อ โดยโดยโดยกำลังแบบว่ากำลังสิสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่
อ๋อ
โดย
โดยก็ต้องการคนมาดูแลครอบครัวว่าซั่นซะเนาะแบบว่า
โดย โดย
ผู้สิอั่นพร้อมสิสร้างสิแปลงก็ดีหั้นแหละเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าอั่น มากะล่อนปิ้นป้อนหลายก็เราก็บ่อยากแนะนำให้เดะ
โดย
มัน
แม่นอยู่
แม่นๆอา
หลายนั่นเดะเพราะว่า
แม่นอยู่
การที่ถ่ายคลิปออกไปนี่บางคนก็ถ้าว่าเราเอาเฟซเอา LINE ให้ไปโลดก็บางคนก็เอออ่ากินเหล้ากินหยังโทรมาหาผู้สาวบัดผู้สาวบ่รับบ่หยังบัดโทรมาหายูทูบเบอร์นำก็มี
อืม โทรมาให้เนาะแม่น
แม่น
แม่น
แม่นเนาะ
เออมีหลายเคสอยู่แบบนี้ก็ <laughs>
<laughs> นี่แหละ จั่งว่า คำว่าเมาเหล้าเมาหยังก็แบบบ่อยากให้โทรหาผู้สาวพี่น้องเอ้ย <laughs> มีพี่น้อง
โดย อันนี้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะบ่เวียงเนาะเออ
บอกไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเคยมี
แต่
มัน
มาเดะ
ว่าคันคันคนกินเหล้าก็บ่ค่อยมักนะ
เคยมี อืม
อืม
คันแบบ
โดย
กินเหล้าหลายก็แบบเราก็
ๆอืม
บ่ไว้ใจเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิเจ้าชู้บ่อิหยังแบบนี้นะ
โดย โดย
อืมเรื่องกินน่ะกินได้อยู่แต่ว่าบ่บ่ได้ว่าบ่ห้ามบ่ให้กินเด้อดอกเนาะ
อืมเพิ่นสิ กินได้ไปเป็นเวียกเป็นงานก็กินได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
อืม กินแบบกาลเทศะเนาะให้มีกาลเทศะเนาะ
โดย
กิน
ฉลองปีใหม่อิหยังแบบเนี้ย
คือหมู่กินนั่นแหละอา
อืม
กินสงกรานต์แบบเนี้ย
อืม
ก็ได้อยู่
โดยโดยเออ
บ่ได้ว่าห้ามบ่ให้กินเลย
โดย
แบบผู้บ่าวลาวเรานี่เคยลมอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเลย
อ
บ่เคยเลยื
อ๋อ
ม
บ่เคยมีผู้บ่าวลาวมามาเว้านำจักเทื่อ
อืมโดยโดย
อ๋อ เพราะว่าส่วนหลายก็มีแต่ลงเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะ
ส่วนหลายก็ลงเฮ็ดเวียกอยู่พู้น
อ๋อ
อ๋อ
ยังบ่เคยยังบ่เคยมีผู้บ่าวลาว
ที่ว่าตอนที่ว่า อันเพิ่นถิ้มให้เลี้ยงลูกตอนที่ลูกยังน้อยนี่คือสิป๊าลำบากเติบหนึ่งแน่เนาะ
ลำบากลำบากแรงเอา
อา
อืม
เอามาให้แม่เลี้ยงแล้วก็ต้องลงไปหา
อ๋อ
ค่านมค่าหยัง
แม่นๆต้องลงข้ามไป
อ๋อ
คิดฮอดลูกก็คิดฮอด
ไทยพู้น
อืม
<laughs> คิดฮอดลูกก็
จักอันใดเมื่อยนำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คิดฮอดก็อดเอา
แม่นบางที
เนาะ
มันโลด
ก็เออเฮ็ดเวียกเมื่อยก็ท้อท้อก็
นั่นเนาะ
อืม
โดย
คิดใส่ลูกนี่แหละต้องอดทน
โดย
อืม
ต้องสู้เพื่อลูกนี่แหละ
มันโลดอืมอยากอันนั้นแหน่จักหน่อย
แม่น
ต้องลำบากแหละเว้าง่ายๆถ้าเราแบบเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
อืม
สู้อหลีเพื่อสินั่นมันบ่คือแบบว่าเราเบิ่งแยงช่วยกันให้พ่อให้แม่ให้แม่เลี้ยงอยู่หั้นแต่ว่าผัวเมียยังได้ไปหาเงินนำกันนี่มันก็สิไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
อืมโดยๆ
เฮ็ดการหามันก็สิได้ไวกว่าว่าง่ายกันเนาะก็คือเรา
อยู่บ้านก็บ่จักแนวหาบ่รู้ว่าสิไปหาหยัง <laughs> บ่มีเวียกมีงานเฮ็ด
แม่นเนาะ
อืม
อยู่บ้านก็
โดยหากมีอัน
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ช่องทางการติดต่ออยู่บ่เจ้าลางเทื่อแบบว่าผู้บ่าวผู้แพรวเพิ่นอยากทักเข้ามาโอ้มาลม
อืม เป็นเฟซเป็น LINE นี่ดิ้นอยู่ว่านั่นบ่
มีเฟซเล่นเฟซอยู่
อ๋อเล่นเฟซอยู่เนาะเออมาแล้ว
อ๋อ
เฟซก็ชื่อทองคำนี่แหละ
หลังไมค์แหละ
อ๋อ
อืมหลังไมค์
เดี๋ยว
ทองคำ
เดี๋ยวเราสิ
หลังไมค์เรา
มหาโชค
ขอเอา
จั่งสิเอาไว้เนาะเดี๋ยวสิขอไว้
โดยโดย
โดย
เนาะ
ว่าลางเทื่ออันเราถ่ายลงไปลางเทื่อเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากโทรมาโอ้มาลมลางเทื่อมีผู้บ่าวผู้แพรวเพิ่นอยากให้ค่าขนมลูกเนาะ
อืม
โดย
แม่น
อ่าเพิ่นอาจสิติดต่อมาโดยว่าจักหน่อยสิว่าเออถ่ายไปแล้วว่าว่าบ่มีช่องทางการติดต่อมันเป็นไปบ่ได้นะว่าอั่นคนคุมื้อนี้คือคันเราคือว่าขาดโทรศัพท์นี่ก็คืออั่น
อืม เออ
ยากโลดแท้ว่าบางคน
แม่นอยู่
บางคนก็เป็นส่วนหนึ่งของเนาะเรื่องโทรศัพท์นี่
แม่น แม่นเป็นส่วนหนึ่งเลยกับโทรศัพท์มันไปตาม
เออตื่นเช้ามาก็ถือว่าคว้าใส่โทรศัพท์ก่อนเลย
ว่าขั้นเด็กน้อยยังอยากมี
แม่น
เออ
คู่มือแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันเด็กน้อยก็ยังอยากมีคู่มือแล้ว
อืม
อะ
ถือว่า
ขึ้นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยพู้นบ่เจ้า
แม่น
อืมลงเฮ็ดเวียกหยังอยู่ไทย
ไปขายตามตลาดนัดนะขายของ
อ๋อขายของตามตลาดนัด
อืม
ตลาดนัดเอ่อรายวันแบบจันทร์ถึงศุกร์อะ
อ๋อ
อืม
เสาร์อาทิตย์หยุด
โดยโดยแบบว่าห้องเช่าบ่หยังบ่เช่าห้องอยู่บ่
เช่าห้องอยู่กินอยู่เอง
อื
โดยโดย
ม
ก็สิบ่พอสิได้พอปานใดเนาะ
อืมมันก็สิหนักนำค่าห้องค่าหยังแหละเนาะ
แม่น หนักค่าห้อง
หากคิดว่ายังสิลงไปอีกอยู่บ่นี่
ก็ว่าสิลงอยู่เพราะว่าลูกต้องลูกก็ขอแต่เงินหั้นนะ
อ
เอ
คันื
ม
อว่าง่ายก็ยังมี
บ่หาก็บ่ได้เนาะมาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด
ลูก โดย
ก็ต้องหาแบบ
อืม
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่หยังก็
โดย
ต้องใช้เงินก็ต้องว่าสิลงอีกอยู่
อืมเราอยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
แต่
แม่นอยู่บ้านบ่มีงานเฮ็ด
มันวิดนั่น ยามมันดำไร่ดำนาแล้วคือบ้านเรานี่
ลงก็บ่ได้โดนแบบไปๆมาๆนะแบบ
อื
อ๋อ
เยี่ยมลูก
ม
เที่ยวไปเที่ยวมา
มาเยี่ยมลูกแหน่คิดฮอดลูก
โดย หากสมมุติว่าคันว่ามีอั่นหนุ่มไทยสิเข้ามาแบบว่าอ่าสมมุติว่าเพิ่นว่าให้ไปอยู่ทางทางไทยนี่อ่าคำว่าแบบว่าเพิ่นเพิ่นแต่งเพิ่นแปลงแล้วนี่สิไปอยู่ได้อยู่บ่
ไปอยู่ได้ก็
แบบ ถ้าเพิ่นเฮ็ดถึ
ลูกเด้เอาลูกไปนำได้บ่ก็ต้องคุยกันอีกเนาะเรื่องหนึ่งเนาะ
ฮะ อ๋อตต้องถามเพิ่นอีกก่อนเนาะ
เออ ต้อง
แม่น
ถ้าเพิ่นรับลูกเราได้ก็เราก็ไปอยู่ได้เนาะ
ถามก่อน เนาะเออ
แม่น
อ่านั่นแหละ
แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องปรึกษาทั้งพ่อทั้งแม่เราก่อนอีกเนาะ
แม่นก็ต้องคุยทั้งพ่อทั้งแม่ว่าลูกอะเอาไปเรียนพู้นได้บ่อิหยังก็เพิ่นช่วยเหลือได้แบบ
อา
อืม
นี้นะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ถะ
คันเพิ่นพร้อมมาพร้อมช่วยเหลือพาลูกไปเข้าโรงเรียนอิหยังได้แบบนี้ก็
โดยว่าเพิ่นถามกันเข้ามาคำว่าสัมภาษณ์อ่าต้องถามให้คักเพิ่นว่าเพราะว่าบางเทื่อแหละ
อืม
แม่น
ทางพุ่นน่ะบ่มีคนแบบนี้นะ
แม่นๆ
ทางไทยน่ะบ่มีคนแบบว่าถ้าเพิ่นมาเฮ็ดถูกต้องตามประเพณีแหละเพิ่นสิพร้อมสิมาอยู่พี้บ่จั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะเนาะ
อืม
คันสิไปแต่แม่ก็ยากอยู่แหล้วลูกปะลูกไว้พี้เนาะ
โดย
ก็อยาก
โดยโดย
อยากให้แบบอยากรับไปทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้นะ
โดย
ก็ได้
อ๋อ
ได้แบบนี้นะ
โดยแบบนี้ก็คือว่าเราพร้อมอยู่เนาะ
พร้อม
อืมต้องคุยกันให้มันคักๆหั้นแหละเนาะ
ต้องคุยกันให้มันคักก่อน
โดยอืม
เพราะว่าบ่ได้โตคนเดียวอะนะมีภาระ
โดย
อืมอ่าหลักๆก็คือลูกนี่แหละเนาะ
แบบว่าตอนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยก็บ่ได้มีอั่นผู้มาดิ้นมาแซวบ่หลังจากที่ว่าเลิกกันไปแล้ว
ภาระก็คือลูก บ่มี
แบบว่าผู้มีอายุหลายแหน่นะ
มีแต่เฮ็ดงานอย่างเดียว
อืม
ผู้ผู้บ่าวที่ว่ามีอายุมาหยังแหน่นี่บ่ได้มีบ่
บ่มี
อ๋อยังบ่มีเนาะ
มีแต่เฮ็ดงานอย่างเดียว
เฮ็ดงานอย่างเดียวคือว่านะอยู่พู้นมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
แม่นบ่ค่อยมีเวลา
ค่ำมาบัดเมื่อยว่าซั้นซะ
แม่น
เมื่อยล้าในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ
เลิกงานก็กลับมาห้องกลับมาห้องแล้วก็นอนอย่างเดียวบ่ได้ไปไส
ห้อง อืม
โอ้
เมื่อยเด้เนาะเมื่อยมา
โดย
เมื่อยตื่นเช้าก็ต้องไปเฮ็ด
ขายเครื่องขายของตื่นเช้ามาบัดเตรียมเครื่องเตรียมของขายอีกบัดนี้
ต้องตื่น
ๆโดย
โอ้สำลมเนาะ
บางทีตื่นแต่ตีหนึ่งพู้นเดะลุกมาเตรียม
อืม
อืม
เตรียมเครื่องขาย
อ๋อบัดลงไปนี่ก็ไปเฮ็ดงานอันเก่านี่บ่
อ๋อ
งานเก่านี่แหละ
อื
อ๋อเพราะว่าเคยเฮ็ดมาจักปีแล้วงาน
ม
งานนี้ก็เฮ็ดมาตั้งแต่เปิดด่านอะเปิดด่านก็ลงไปเฮ็ด
โอ้หลายปีเติบเลยเดะนี่
อ๋อ
หลายปีเป็นปีกว่าแล้วจ้ะ
เปิดร้านก็ ปีกว่าเกือบสองปีเนาะ
อืมตั้งแต่เปิดโควิดนี่เนาะ
อื
แม่น
ม
โดยโดยแต่ว่ามีงานใหม่งานหยังแบบว่ามีเพิ่นแนะนำคุยกับผู้บอกผู้บ่าวถ้าเพิ่นแนะนำงานดีก็อยากไปลองเบิ่งอยู่เนาะ
อยากไปลองเบิ่งอยู่
<laughs>
ถ้ามีงานดีก็
อืมโดยโดยดีแต่งานเงินบ่ดีก็บ่เอาได้แบบนี้ต้องดี
<laughs> แม่น
โดย
ทั้งงานทั้งเงินนำได้พี่น้องเอ้ย
อยู่ แม่นอยู่
<laughs> เออ
อ่า โอเคเนาะบัดนี้เนาะโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็โดนเติบเลยทั้งเอื้อยเพิ่
เจ้า
เอื้อย
นน่ะลืมว่าน้อง
เออเอา
<laughs> อ่าสัมภาษณ์ผู้ใดเฮาก็มีแต่สัมภาษณ์ผู้อายุน้อยกว่า
แม่น
แม่นเนาะ
แม่น
เออ
<laughs> อ่า
ก็โดนเติบเลยพี่น้องเอ้ยก็ฝากถึงอ่าหนุ่มๆเนาะที่เข้ามาแล้วก็
โดย
ถ้าว่าใจจริงหรือว่าใจร้อยอะดีแหละจังโอ้จังร่มกันแหละเว้ากันให้มันแตกเนาะ
โดย
โดย
เพราะว่าบ่แม่นว่าสิว่าอั่นมีแต่ว่าย้านแต่สาวลาวนี่ตั๋วตลอดนี่มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องแต่ละคนมันบ่คือกันของแนว
แม่น เออ <laughs>
ทุกคนน่ะมันบ่คือกันเบิดคุคนดอก
โดย
ความคิดของแต่ละคนเนาะ
แม่นแม่น
โดยถ้าว่าผู้ใดพร้อมจริงใจอะดีก็อ่าทักเพจเข้ามาพี่น้องเอ้ยทักเพจเข้ามาโอ้ลมกันเบิ่งก่อนว่าซั่นซะ
โดย
นี่ก็บ่มีหยังใดเฮาก็ได้สิได้อันจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะเอาเงินให้
โดย
เจ้า
ค่าขนมลูกเพิ่นก่อน
สบายดีแล้ว
อืมอ่า
ขอบใจเด้อ
โดย
<laughs> พอได้ซื้อขนมสู่ลูกกินเนาะโดยโดย
ขอบใจ
โอเคบัดนี้สบาย
โอเค
ลูกก็
ดีเนาะ
เนาะ
นั่งเบิ่งอยู่
เนาะอ่ะสบาย
อ่าสบายด
โดย
ดีเนาะ
สบายีดี
โดย